จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพพ่อคำกาไวศิลปินแห่งชาติชาวเชียงใหม่ ท่ามกลางความอาลัยของลูกศิษย์ กรมทหารราบที่ 7 เชียงใหม่จัดงานวันสถาปนาครบรอบ 102 ปี พร้อมเป็นทหารเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน เสวนาโต๊ะกลมมิติสตรีนิยมเพศภาวะนิยมในการปฏิรูปประเทศไทย สแกนเนียขยายสาขาสู่เชียงใหม่รุกภูมิภาครับการเปิด AEC
วันนี้ถึง 15 มีนาคม 2557 องค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเชิญผู้รักการถ่ายภาพ ร่วมประชันมุมมองความสวยงามผ่านเลนส์ในมหัศจรรย์พันไม้งามเทิดพระเกียรติครั้งที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ สวนพฤกษศาสตร์ขอนแก่น สวนพฤกษศาสตร์ระยอง และสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 053-841-234 ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก www.qsbg.org คนรักการถ่ายภาพห้ามพลาด
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2557 เรามีข่าวหลายข่าวมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวพิธีพระราชทานเพลิงศพพ่อครูคำกาไวนะครับซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติลูกศิษย์จำนวนมากนะครับเข้าร่วมพิธีรวมถึงมีการตรีกองสะบัดชัยหมู่ส่งดวงวิญญาณของพ่อครูครับ ที่สุสานบ้านแพะขวางตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกหลานและคณะเจ้าภาพได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพพ่อครูคำกาไวศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2535 สาขาศิลปะการแสดงนะครับ โดยก่อนการประกอบพิธีได้มีการแสดงหุ่นเชิด การแสดงโขน การตีกลองสะบัดชัย ซึ่งพ่อครูคำก็เป็นตำนานต้นตำรับกลองสะบัดชัย โดยมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะครับ มาร่วมตีกลองสะบัดชัยหมู่ โดยในพิธีนะครับ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ปีพุทธศักราช 2544 นะครับ ก็มาร่วมพิธีด้วย โดยดร.สิริชัยชาญฟักจำรูน อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นประธานถวายผ้าไตรพระราชทานเพลิงพระราชทาน และดอกไม้จันทร์พระราชทาน จากนั้นประธานในพิธีนะครับ จึงจุดไฟเพลิงศพฌาปนกิจพ่อครูคำซึ่งลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับได้ตีกลองสะบัดชัยหมู่ โดยลูกศิษย์ที่มีอายุน้อยที่สุด ได้โชว์ลวดลายตีกลองที่ได้ร่ำเรียนมาจากพ่อครูคำเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณ และเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพ่อครูคำอีกด้วยนะครับ สำหรับพ่อครูคำกาไวศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนะครับ โด่งดังมากในจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่พบเนื้องอกในปอด แต่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตของพ่อครูคำไว้ได้ และเป็นโรคมะเร็งในระยะสุดท้าย ต่อมาญาตินะครับได้นำกลับบ้านดูใจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นลมอย่างสงบ พ่อครูคำนะครับก็เป็นศิลปินแห่งชาติที่ชำนาญในเรื่องของกลองสะบัดชัย เป็นตำนานกลองสะบัดชัยแบบประยุกต์ โดยนำพญานาคนะครับแกะมาติดหน้ากลองเป็นเจ้าแรก อีกทั้งยังบุกเบิกการตีกลองสะบัดชัยหลายๆใบพร้อมกัน คิดค้นฟ้อนรำสาวไหมทั้งชายและหญิง คิดค้นท่ารำฟ้อนพัด ฟ้อนโคมและพัด คิดค้นกระบวนท่าการฟ้อนดาบของล้านนา แม้แต่เวลาที่ท่านพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ยังสอนให้ลูกศิษย์บนเตียงนอน ซึ่งมีสิ่งที่พิเศษนะครับ คือสามารถสอนลูกศิษย์ตั้งแต่เด็กและคนแก่ได้พร้อมกันครับ ทางด้านกรมทหารราบที่ 7 นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ก็จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วย ครบรอบ 102 ปีครับ ที่บริเวณค่ายกวิละกรมทหารราบที่ 7 นะครับ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ร่วมเป็นเกียรติในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยของกรมทหารราบที่ 7 ครบรอบปีที่ 102 นะครับ พร้อมด้วยเหล่าทหารกรมทหารราบที่ 7 ครอบครัวทหารในสังกัด ตัวแทนภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมทำบุญเนื่องในวันสถาปนา โดยพระสงฆ์นะครับเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และมอบรางวัลแก่กำลังพลปฏิบัติงานดีเด่น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับกรมทหารราบที่ 7 นะครับได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2445 โดยกรมยุทธนาธิการนะครับได้ส่งกำลังทหารมาประจำอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ 1 กองร้อย เรียกว่ากองทหารเมืองเชียงใหม่ โดยมีผู้บังคับหน่วยคนแรกก็คือร้อยโททองคำภูมิประภาส กรมทหารราบที่ 7 จึงได้กำหนดให้วันที่ 7 มีนาคมนะครับตั้งแต่พุทธศักราช 2555 เป็นวันสถาปนาหน่วย ซึ่งในวันดังกล่าวนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษกรมทหารราบที่ 8 หรือกรมทหารราบที่ 7 ในปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา 102 ปีที่ผ่านมานะครับกรมทหารราบที่ 7 ได้มีส่วนร่วมในการปกป้องและพัฒนาประเทศ และยังคงมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่การเป็นกองทัพที่มีความพร้อมและมีประสิทธิภาพ เพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย ให้สมดังปณิธานที่ว่าเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนครับ เครือข่ายการศึกษาทางเลือกภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จัดกิจกรรมเสริมสร้างวัฒนธรรมการอ่าน เปิดโครงการเชียงใหม่อ่านผ้าป่า แบ่งปันบุญทานหนังสือครับ ที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนานะครับ เครือข่ายการศึกษาทางเลือก ร่วมกับหลายภาคส่วน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับ ได้รับเกียรติจากนายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ โครงการนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เครือข่ายการศึกษาทางเลือกนะครับ ได้พูดคุยกับแผนงานส่งเสริมการอ่าน สสส และองค์กรอีกหลายภาคส่วน ก็เห็นว่าขณะนี้นะครับระบบการศึกษาของไทยในปัจจุบัน เน้นการเรียนแบบท่องจำโดยไม่ได้ส่งเสริมด้านอื่นๆมากนัก จึงส่งผลให้เด็กขาดการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ไร้แรงบันดาลใจ ทางเครือข่ายการศึกษาทางเลือกนะครับ จึงเล็งเห็นว่าการอ่านสามารถช่วยเปิดโอกาสให้กับเด็กเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่กว้างขวาง และเติมเต็มมิติต่างๆในชีวิต และเพื่อเป็นการปลุกกระแสรักการอ่าน รวมถึงการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจัง จึงมีการรณรงค์นะครับ ผ่านงานเชิงวัฒนธรรม เป็นผ้าป่าแบบเล็กๆ เพื่อระดมหนังสือและกองทุนจัดซื้อหนังสือ เพื่อให้ชาวเชียงใหม่นะครับ ได้มีโอกาสในการหยิบยื่นโอกาส และส่งเสริมการรณรงค์รักการอ่านให้กับเด็กและเยาวชน หรือคนในชุมชนในพื้นที่ ได้มีการแลกเปลี่ยนและหมุนเวียนหนังสือให้กับกลุ่มองค์กร หรือโรงเรียนที่ขาดแคลนหนังสือต่อไปครับ
เรื่องของการอ่านการเขียน ประธานจะขอ เกริ่นบอกเล่านิดนึงนะคะว่า
มีการเสวนาโต๊ะกลมนะครับของกลุ่มสตรี ในชื่อว่ามิติสตรีนิยม เพศภาวะนิยม ในการปฏิรูปประเทศไทยเพื่อเป็นการระดมความคิดนำเสนอต่อรัฐบาลครับ คณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนากฎหมาย ด้านความเสมอภาคระหว่างเพศ ในคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย และศูนย์สตรีศึกษา ภาควิชาสตรีศึกษา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมกับมูลนิธิเพื่อนหญิง กฎหมายและการพัฒนาชนบท และสมาคมผู้หญิงกฎหมายและการพัฒนาแห่งเอเชียแปซิฟิก ได้จัดเสวนาโต๊ะกลมนะครับ ในเดือนสตรีสากลในหัวข้อ มิติสตรีนิยมเพศภาวะนิยมในการปฏิรูปประเทศไทย ที่บริเวณคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นนำเสนอแนวคิดและรูปแบบการปฏิรูปการเมืองไทย ในทัศนะสตรีนิยมเพศภาวะนิยม ส่งเสริมให้ผู้หญิงและผู้มีเพศภาวะที่หลากหลายนะครับมีพลังในการสร้างสรรค์บทบาททางการเมืองและการบริหารประเทศอย่างมีส่วนร่วมและเสมอภาคเท่าเทียมกัน ทั้งนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองนะครับที่มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศเป็นไปอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะการปฏิรูปการเมืองเพื่อให้การเข้าสู่อำนาจมีความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยแม้ว่าในกระบวนการการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศไทยหรือปฏิรูปสังคมมีการถกเถียงในมิติต่างๆอย่างมาก แต่กลับขาดมิติด้านเสรีนิยมเพศภาวะนิยม อีกทั้งข้อเสนอการถกเถียงนั้นยังสร้างความรุนแรงทางเพศและอคติทางเพศ เช่นการใช้ภาษาที่แสดงการเหยียดหยามก้าวร้าวทางเพศอันเป็นการแสดงการลดทอนคุณค่าและเลือกปฏิบัติทางเพศ โดยเฉพาะความเป็นผู้หญิงและกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศรวมถึงพฤติกรรมสร้างความเกลียดชังมีอคติและทำลายความน่าเชื่อถือของบุคคลด้วยเหตุแห่งเพศ ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษย์ขั้นพื้นฐานและเป็นการเลือกปฏิบัติต่อสตรีที่มีบทบาททางการเมืองโดยเฉพาะสิทธิสตรีและสิทธิผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในประเด็นทางการถกเถียงเพื่อการปฏิรูปสังคมไทยนะครับ แม้ว่าจะเป็นมิติที่สำคัญและเป็นหลักการพื้นฐานหนึ่งของการปฏิรูปสังคมไทย จึงได้มีการจัดเสวนาในครั้งนี้ขึ้นนะครับเพื่อนำเสนอแนวทางการปฏิรูปต่อภาครัฐต่อไปครับ มีการประชาสัมพันธ์การจัดงานมหกรรมวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2557 นะครับโดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคมนี้ครับ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์มหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาค 2557 ที่บริเวณชั้น G หน้าอควาเรียม ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ ซึ่งงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นเวทีในการแสดงผลงานวิจัยและกิจกรรมจากความร่วมมือของเครือข่ายระบบวิจัยในภาคเหนือ สู่การใช้ประโยชน์ในเวทีระดับภูมิภาค และเพื่อเชื่อมโยงร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทั้งในด้านชุมชนสังคมและวัฒนธรรม งานมหกรรมวิจัยส่วนภูมิภาคนะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคมนี้ ณ บริเวณหอประชุมภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอเชิญเข้าร่วมงานกันครับ วันนี้นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับก็เปิดตัว บริษัทสแกนเนียนะครับเดินหน้ารุกภูมิภาคเพื่อรับการเปิด AEC ครับ มิสเตอร์เจมส์อาร์มสตรองนะครับผู้อำนวยการสแกนดิเนเวียภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้กล่าวถึงนโยบายของสแกนเนียที่มีต่ออาเซียนและประเทศไทยว่า สแกนเนียนะครับให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้โดยเฉพาะประเทศไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นจุดยุทธศาสตร์และจุดศูนย์กลางของอาเซียนในด้านการขนส่งและโลจิสติกส์เพื่อเชื่อมโยงต่อไปยังประเทศต่างๆโดยเฉพาะหลังจากการเปิด AEC นะครับ จะทำให้ตลาดขนส่งและรถโดยสารขนาดใหญ่มีการขยายตัวและเติบโตเพิ่มอีกมาก จากธุรกิจการค้าภายในประเทศและต่างประเทศการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมและสาธารณูปโภค รวมถึงการท่องเที่ยวที่จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น สแกนเนียเองนะครับจึงให้ความสำคัญกับการขยายศูนย์บริการให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ โดยส่วนหนึ่งเป็นการให้บริการแก่ลูกค้าภายในประเทศไทยและอีกส่วนหนึ่งเป็นการสร้างฐานในการเชื่อมโยงไปยังประเทศต่างๆ ถึงแม้ปัจจุบันสถานการณ์ในประเทศนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ จะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและธุรกิจไปบ้าง แต่สแกนเนียนะครับยังมั่นใจว่าในการลงทุนและการดำเนินการขยายศูนย์บริการตามแผนต่อไป เพื่อเพิ่มศูนย์อำนวยการและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของประเทศต่อไปในอนาคตครับ ไปดูเรื่องของสภาพอากาศและสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับรายงานสภาวะอากาศเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันนี้ ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนภาคเหนือตอนบนก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้านะครับ พยากรณ์อากาศ 10 นาฬิกาวันนี้จนถึง 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่อากาศค่อนข้างหนาวในตอนเช้า และในช่วงกลางวันนะครับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางก็ยังครองแชมป์อยู่นะครับวัดได้ 38.2 องศาเซลเซียส อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 36.2 องศาเซลเซียส อำเภอเชียงดาว 35.3 องศาเซลเซียส และที่สถานีตรวจวัดอากาศเชียงใหม่นะครับวัดได้ 35.1 องศาเซลเซียส สำหรับสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศ วันที่ 7 มีนาคมนะครับก็พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอนหรือว่า PM10 นะครับ เฉลี่ย 24 ชั่วโมงมีค่าอยู่ที่ระหว่าง 15 ถึง 243 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศโดยรวมนะครับอยู่ในระดับดีจนถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่สถานีตรวจวัดบริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่วัดได้ 105 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับ วันนี้วัดได้ 83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับวัดได้ 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้นะครับค่าของ PM10 หรือฝุ่นขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน มาตรฐานค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะครับ จะต้องอยู่ที่ไม่เกิน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ นี่คือช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นนะครับนำเสนอกันทุกวันทาง LC Cable TV เชียงใหม่ ช่อง 19 แห่งนี้นะครับ สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูนะครับลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันช่วงเวลานี้นะครับโดยทีมข่าว LC Cable TV เชียงใหม่ ทางช่อง 19 แห่งนี้นะครับ หากพลาดชมไปชมย้อนหลังครับที่ Facebook /LC เชียงใหม่นะครับ และ www.lccable.tv วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ